สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของการปรับปรุงกฏหมายจราจรครั้งใหญ่นะครับซึ่งจะมีการบังคับใช้ในวันที่ 5 กันยายนนี้นะครับแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคนนะครับ ซึ่งจะมีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับโทษค่าปรับจราจรจะเพิ่มขึ้นขนาดไหนนะครับโทษจำคุกจะมากขึ้นหรือไม่นะครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันนะครับก่อนอื่นขอเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องข่าว Channel ด้วยนะครับ เรื่องนี้นะครับเปิดเผยโดยพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสสรนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารงานจราจรนะครับ ซึ่งท่านบอกว่าการปรับปรุงกฎหมายพรบจราจรฉบับที่ 13เนี่ยนะครับจะมีการเพิ่มโทษนะครับส่วนแรกเป็นผู้กระทำความผิดซ้ำซ้อนนะครับในข้อหาเมาแล้วขับนะครับ โดยคนที่โดนจับข้อหานี้นะครับจะโดนจำคุกนะครับไม่เกิน1ปีหรือปรับตั้งแต่ 50,000 ถึง 20,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับถ้าเกิดว่าเจอการกระทำผิดซ้ำอีกนะครับในบุคคลเดิมนะครับก็จะเพิ่มโทษอัตราจำคุกเป็น2ปีนะครับแล้วก็ปรับ 50,000 ถึง 100,000 บาทเลยนะครับแล้วก็ศาลเนี่ยจะลงโทษจำคุกและปรับด้วยเสมอนะครับถ้าเกิดว่าในภายใน2ปีนั้นมีการผิดซ้ำกัน2ครั้งนะครับในข้อหากระทงนี้นะครับ ข้อที่2นะครับจะเป็นการเพิ่มอัตราโทษที่เป็นปัจจัยต่อการเกิดอุบัติเหตุนะครับแล้วก็เสี่ยงให้เกิดการสูญเสียของผู้ขับขี่และผู้ใช้ทางนะครับ โดยมีการเพิ่มอัตราโทษปรับนะครับดังนี้นะครับถ้าเกิดขับรถเร็วเกินกำหนดนะครับเดิมนั้นโดนปรับแค่ 1,000 นะครับก็จะเพิ่มเป็น 4,000 บาทนะครับขับรถฝ่าสัญญาณไฟแดงนะครับเดิมปรับไม่เกิน 1,000 ก็จะเป็นปรับไม่เกิน 4,000 นะครับไม่หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายนะครับเดิมปรับแค่ 1,000 นะครับก็จะปรับเพิ่มเป็น 4,000 นะครับขับรถย้อนศรครับเราเห็นกันบ่อยๆนะครับก็จะปรับเพิ่มนะครับจากเดิม500นะครับก็จะปรับเป็น 2,000 เลยนะครับถ้าเกิดไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับเดิมเนี่ยปรับแค่500นะครับก็จะปรับเพิ่มเป็น 2,000 นะครับ แล้วไม่รัดเข็มขัดนิรภัยนะครับทั้งเบาะหน้าเบาะหลังนะครับก็จะโดนค่าปรับนะครับเป็น 2,000 บาทจากเดิมปรับแค่500นะครับแล้วก็มีการเพิ่มโทษผู้ขับขี่นะครับที่ไม่คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตร่างกายผู้อื่นนะครับ โทษเดิมนั้นนะครับจำคุกไม่เกิน3เดือนนะครับปรับตั้งแต่ 2,000 ถึง 10,000 บาทนะครับก็จะเพิ่มเป็นจำคุก1ปีเลยนะครับแล้วก็ปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 20,000 บาทนะครับ ส่วนการกำหนดความผิดเกี่ยวกับการแข่งรถนะครับมาแข่งรถกันในถนนสาธารณะนะครับ ก็คือถ้าเกิดนัดหมายกันมาแข่งนะครับรวมกลุ่มกันมานะครับมีการดัดแปลงรถนะครับเตรียมที่จะแข่งนะพวกนี้นะครับ ก็ถือว่าพยายามแข่งรถแล้วนะครับก็ต้องระวังโทษ นะครับ2ใน3ตามความผิดฐานแข่งรถนะครับ โดยรวมนะครับจะจำคุกไม่เกิน3เดือนนะครับหรือว่าปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 10,000 บาทนะครับหรือว่าทั้งจำทั้งปรับเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นผู้จัดนะครับ ไปจัดการแข่งรถบนถนนสาธารณะพวกนี้นะครับ ก็จะกำหนดโทษใหม่นะครับสำหรับผู้ที่ประกาศชักชวนให้มีการแข่งรถนะครับ ไปโฆษณาอะไรพวกนี้นะครับ อัตราโทษเดิมนะครับจำคุกไม่เกิน 3 เดือนนะครับ หรือปรับตั้งแต่ 2,000 ถึง 10,000 นะครับ ให้ปรับ เพิ่มนะครับเป็นโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือนนะครับ แล้วก็ปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 20,000 บาทนะครับ หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับ แล้วก็มีการกำหนดโทษใหม่สำหรับร้านรับแต่งรถด้วยนะครับ เมื่อรถนั้นถูกนำไปแข่งในทางนะครับ ร้านที่จะไปรับแต่งนะครับ ก็ต้องโดนปรับด้วยนะครับ แล้วก็โดนโทษด้วยนะครับ โดนโทษ 2 ใน 3 นะครับ ก็คือจำคุกไม่เกิน 3 เดือนนะครับ แล้วก็ปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 10,000 บาท 10,000 บาทเลยนะครับ หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับ ส่วนต่อมานะครับเป็นเรื่องของการเพิ่มขึ้นมานะครับ เรื่องของการกำหนดการรัดเข็มขัดนิรภัยนะครับ รถที่ติดตั้งเข็มขัดนิรภัยได้นะครับ ก็คือรถยนต์รถตู้นะครับรถส่วนบุคคลพวกนี้นะครับ ก็ต้องมีการติดตั้งนะครับ แล้วก็ใช้เข็มขัดนิรภัยนะครับ รถกระบะผู้ขับขี่นะครับ ต้องรัดเข็มขัดนิรภัย ที่นั่งตอนหน้านะครับ กรณีเป็นรถกระบะ 2 ตอนนะครับ ผู้โดยสารข้างหลังต้องรัดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะครับ ถ้าฝ่าฝืนก็ต้องโดนโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาท เช่นกันนะครับ ส่วนคนที่นั่งเบาะหลังนะครับ นั่งได้นะครับ ไม่ต้องรัดเข็มขัดนิรภัยนะครับ แต่ว่าต้องเป็นจำนวนที่พอเหมาะนะครับ ที่จะนั่งนะครับ ไม่ให้เกิดอันตรายนะครับ ส่วนที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กอายุไม่เกิน 6 ปี หรือว่าคาร์ซีทนะครับ อันนี้ เลื่อนไปก่อนนะครับ ยังไม่มีการบังคับใช้นะครับ จนกว่าจะมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องดูนะครับว่ากฎหมายที่กำหนดที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กนะครับ ก็ต้อง เป็นช่วงปลายปีนะครับ อาจจะเป็นช่วงวันที่ 4 ธันวานะครับ ซึ่งอันนี้นะครับยังไม่เริ่มบังคับใช้ในวันที่ 5 กันยาตามกฎหมายพรบจราจรฉบับใหม่นะครับ ทั้งนี้นะครับการปรับเพิ่มโทษให้หนักขึ้นนะครับ แล้วก็มีการจ่ายค่าปรับนะครับ มีการจำคุกพวกนี้นะครับ ก็เพื่อที่ให้เกิดความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับ แล้วก็การใช้รถใช้ถนนของคนนะครับ ก็ต้องมีการระมัดระวังในการใช้รถมากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยง ไม่ให้มีการผิดกฎหมายนะครับ ไม่งั้นจะเสียค่าปรับเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ที่สำคัญกว่าก็คือเรื่องของชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับประเทศไทยก็ยังเป็นประเทศที่มีการ มีสถิติของอุบัติเหตุนั้นจำนวนมากนะครับ ติดอันดับต้นๆของโลกอยู่นะครับ ก็หวังว่าการบังคับใช้กฎหมายตัวนี้นะครับ ตามพรบจราจรฉบับใหม่นะครับ จะทำให้อุบัติเหตุลดลงได้